ค่ะ กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้แอดจะลงลาวพัฒนาให้พี่น้องเนาะค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นมันจะวุ่นวายไปจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนจะไปเบิ่งลาวพัฒนาขอรีวิวสามหน่วยมัดรวมก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ สามหน่วยมัดรวมมื้อนี้ก็เข้าแตกๆ เนาะค่ะ เลขวินเข้าอยู่ที่ 54 45 แล้วก็ 04 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ 54 45 แล้วก็ 04 04 นี่รอบปกติเนาะค่ะ 45 ก็คือพิเศษเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เข้าตรงๆ เลยนะคะ ส่วนตัว 04 เข้าตัวกลับเนาะค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็เบิ่งของน้องตาเนาะค่ะ ของน้องตาเข้าอยู่ที่ 51 ตรงๆ ซะ ตัว 79 น่ะ เข้าเป็นตัวกลับเนาะค่ะ 51 นั่นตัวตรงเนาะพี่น้องเนาะ เด่นมาเทิง 5 เทิง 7 เนาะค่ะ สำหรับของน้องตานะคะ สำหรับของเซียนสารคามมาแต่เด่นเนาะค่ะ มาแต่เด่น 0 กับเด่น 5 มา 51 กับ 54 นะคะ สำหรับ 5 สำหรับ 0 ก็คือมา 404 บ่พี่น้อง แม่นบ่ แอดจะลำผิดอีกบ่ 040 เนาะค่ะ มาสองเทื่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ จับคู่บ่ได้แต่เด่นก็บ่หลุดเนาะค่ะ ของเซียนสารคามเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับมื้ออื่นชุดสรุปรัฐบาลเอาไปมื้ออื่นซะเนาะค่ะ เพราะว่าแอดจะลงลาวแล้ว มันก็จะดึกแล้ว แอดยังบ่ทันได้เข้าพระอยู่นะคะ แอดบ่ทันได้เข้าไหว้ปู่อยู่ มื้อนี้คืนวันพระเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ มื้อนี้คืนวันพระต้องเข้าห้องพระนะคะ เข้าไหว้พระสวดมนต์ มื้ออื่นแอดจะสรุปรัฐบาลไทยให้เนาะค่ะ สรุปรัฐบาลไทยให้พี่น้องเด้อค่ะ สำหรับฮานอยมื้อนี้ก็เข้าให้รัวๆ อยู่เนาะพี่น้องเนาะนะคะ เข้าให้รัวๆ สำหรับของแอดเข้าอยู่ที่ 45 ตรงๆ นะคะ รอบพิเศษ แล้วก็มารอบปกติก็คือเข้าตัวกลับนี่เนาะค่ะ ของแอดจะเป็นตัวกลับ 043 แอดเน้น เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เสียดาย ชุดวินเข้าอยู่ที่สองน้อยเนาะค่ะ เลข 3 เด่นแต่เด่นบ่มาพี่น้อง งึดบ่ค่ะ นะคะ เด่นคักๆ นี่ แอดจนเอาไปจับหลักใส่นำชุดเด่นเลยนะคะ นี่ล่ะก็คือความบ่แน่นอนของตัวเลขเนาะพี่น้อง แอดถึงย้ำเสมอว่าแม่นแอดเน้นขนาดใด บทจะหลุดก็คือหลุดคือเก่าเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นแนวทางมีเข้ามีหลุดให้พี่น้องใช้วิจารณญาณเด้อค่ะพี่น้องนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ เอามื้อนี้คือหาวแต่เว็นแท้พี่น้อง เว็นอยู่เดะนี่ค่ะ ส่ำนี้นะคะ สำหรับแอดเองยามคืนนี่แทบจะบ่นอนเลยนะคะ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนี่ชิวๆเลยพี่น้อง ตี 1 ตี 2ก็ถือว่าหาวแน่นะคะ หาวแน่ หลับมื้อละน้อยๆหนึ่งเด้พี่น้อง มันบ่ผอมบ่จ่อยจั่งใดนะคะ ชินแล้วพี่น้อง ออกมาอยู่ไร่อยู่นาชิน บ่อยากหลับอยากนอนนะคะ แต่ก็อยู่ได้นะพี่น้อง บ่ง่วงนะยามเว็นเนาะค่ะ อยู่ได้ บางครั้งก็งึดเจ้าของอยู่ค่ะ คืออยู่ได้ ทั้งๆที่กลางคืนบ่ได้นอนจั่งซี้แหมค่ะ อยู่ได้เบิดมื้อพี่น้อง เฮ็ดเลข แกะสูตรเลข อันนี้แล้วแกะอันนี้ อันนี้แล้วก็แกะเบิ่ง สูตรนี้ได้เพิ่มอีกแล้วสองสูตร แกะเพิ่มของสูตรนี้จั่งซี้แหมค่ะ มันเป็นความสุขอิหยังที่แบบบ่จบบ่สิ้น บ่มีตอนจบแหมค่ะพี่น้อง บอกเจ้าของว่าให้ขึ้นเป็นระบบ ก็คือเก่าพี่น้อง ก็ไหลไปจบ บ่มีหม่องลงคือเก่านะคะ มื้อใดก็ได้ ก็เลยดูเมื่อยนะคะ ขนาดเวลาจะไลฟ์สดหน้าเฟซหลัก หรือว่าแฟนเพจยังบ่มีอยู่ค่ะ มันเฮ็ดงานบ่มีระบบ มันจะเฮ็ดให้เจ้าของเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ มันจะเฮ็ดให้เจ้าของดูเมื่อย ก็พยายามจะแก้ไขเจ้าของอยู่ค่ะ อย่าเพลินนะคะ เพลินไปหลายก็เมื่อยไปหลายพี่น้องนะคะ เมื่อยไปหลาย คือจั่งตอนนี้หาววอดๆอยู่ค่ะ คือลางเทื่อซั้นเดะ มันบ่เคยมีโมเมนต์นี้เนาะค่ะ บ่เคยมีโมเมนต์นี้ แอดวาง 04 ไว้อยู่ตรงนี้ก็คือ ปกติแอดจะลง 340 เนาะค่ะ ตรงนี้แอดจะมักลงจั่งซั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ ไปสู่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ เสียงเขียดอันตาหน้าฮ้องแต๊กแอแต๊กแออยู่พี่น้อง เสียงตาฮักเนาะ ค่ะ เบิ่งแหน่เสียงเพิ่นแหม ขนาดเขียดตาหน้าฮ้องขนาดนี้ฝนก็ยังบ่มาอยู่เนาะพี่น้อง แห้งแล้งหลายก็ได้เนาะค่ะ ฝนตกรอบนี้อาจจะอัดเอาบักอยู่อิงติ่งเลยพี่น้อง คันขาดก็คืออวสานเท่านั้นล่ะ ฟังข่าวแล้วฝนจะเหลืออีกบ่จักเทื่อหนึ่งไหมคะ กันยา ตุลา หาวพี่น้องหาวบ่เคยง่วงจั่งซี้จักเทื่อเนาะค่ะ ไปสู่ลาวพัฒนาเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่คือของน้องตาเนาะค่ะ ของน้องต้าลาวพัฒนาวันที่ 1ก็คือมื้ออื่นเนาะค่ะ เดือน 9 66เนาะค่ะพี่น้อง น้องต้าวางเด่นอยู่ที่9กับ2ค่ะ จับคู่มี 97 93 94 27 23 24 3ตัวหางเดียว 920ค่ะพี่น้องนะคะ 920พี่น้องมักนำบ่นะคะ ค่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แอดนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ซอยแอดเปิดการมองเห็นเนาะค่ะ ช่องน้อยๆพี่น้องคนก็บ่ทันค่อยเห็นปานใดเนาะค่ะ คนก็บ่ทันค่อยเห็นปานใด ฝากพี่ฝากน้องแหน่เด้อค่ะ <coughs> ขอโทษพี่น้อง ยามมื้อเช้าหนึ่งแล้วก็ยามมื้อคืนจั่งซี้มันจะเป็นแหดคอแหมพี่น้องนะคะ เป็นแหดคอแล้วก็ หลังบ่เฮาบ่กระแอมกระไอหลังจากนั้นก็จะ แสบแสบแล้วก็คันคันแล้วก็จะไอบัดทีนี้ นะคะ ค่ะอันนี้คือของเซียนสารคามเนาะค่ะพี่น้องวางเด่นอยู่ที่0กับ1จับคู่ก็มี06 07 08 16 17 18 3ตัวหางเดียวที่501เนาะค่ะ เอามันสิแล้วบ่นี่พี่น้องนะคะ ตอนนี้แอดก็จะ ตัดคลิปไว้เนาะค่ะตัดคลิปไว้ก็จะไปอาบน้ำออกมาก็คลิปอาจจะจบ แล้วก็จะเข้าห้องพระแล้วก็เข้านอนแล้วกันนะพี่น้องพามันไปนอนกันนะ จะหลับบ่นะคะ ไปเบิ่งของแอดเลยเนาะค่ะ ลาวพัฒนา เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งของแอดเลยนะคะมันจะเดินต่อให้บ่ข้ามไปแล้วงวดหนึ่งนับหนึ่งใหม่เด้อค่ะพี่น้องนับหนึ่งใหม่ แอดวางเด่นอยู่ที่5กับ6 52 54 53 62 64 63 3ตัวหางเดียว065เนาะค่ะ สำหรับเลขวินก็5603เอาแค่4ตัวเท่านั้นล่ะพี่น้อง มันจั่งบ่หลายเกินไปเนาะค่ะ มันจะเฮ็ดให้พี่น้องจับยาก ค่ะเปลืองงบเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาฮอดท้ายคลิปแล้ว กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ